พ่อน้องชมพู่ ก็อยากมาจับปลา ผมลงไปแล้วครับยกหนึ่ง เหนื่อยขึ้นมา
ปลายังปลายัง
ดูพ่อน้องชมพู่ครับ เยอะกว่า ครับสวัสดีปีใหม่ครับ ต่อไป อาวิชาสวัสดีครับ ครับกำลังใจครับ
ฟุบ
สวัสดีครับ
มาแล้วอีกหนึ่ง
มาแล้วหนึ่งใจดี พ่อแบม
<laughs> ครับครับกำลังถ่ายคลิปอยู่ครับ
พ่อ พ่อแบมสวัสดีหน่อย ไลฟ์สดครับ
กำลังถ่ายคลิปให้พอชมพู่ ป๊อบ
สวัสดีครับคุณนิตยา
ครับ ดูดขึ้นครับ ดูดน้ำขึ้นเดียวกัน โอ้เขียดน้อย
มาแล้วหนึ่งตัว
โอ้ อ้าโยนปลามาใส่ก้น
ปลาเท้า ตัวใหญ่ครับ ย้อนแสงนิดนึงครับ
โยนปลามาใส่ก้น
มีสองบ่อครับพ่อพ่อแบมบอกว่าอนุญาตให้
หลีกบ่ทันนั่น
กินหมดเลยครับสองบ่อนี้
<laughs>
พ่อแบมบอกว่าเหมาเหมาเหมาบ่อเลยวันนี้
เมาเมา
ไม่เหมาไม่กลับ
ทิมปลามาใส่ก้นบ่ย่านฮอนเงียงปลาดุก ถือก้นคอยเนาะ ยังปลาคอ ยังบ่ได้ ได้แล้ว สุดท้ายจะไปไหนรอด ได้แล้วไอช่อน อืม ถึงเวลาปิดแล้วละมั้ง
พอแล้วเด้อน้ำได้แค่นี้ละ เออปิดรถ
อืม
ได้ซ้ำนี่ละ ล้มเขามันก็ ดับคือเก่า
เอานะครับอยู่ที่มือของพ่อน้องชมพู่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย นะครับ พ่อน้องชมพู่จับปลาเก่งมาก แกไม่ชอบกินปลาครับแกชอบกินหอยขม
ปลาเนี่ยผมชอบ <laughs> ตัวใหญ่ๆเขาจะเอามาให้ผม
จับปลาเก่งมาก
<laughs> เขาจะกินหอยขมอย่างเดียว
ตัวใหญ่พ่อชมพู่ไม่กินครับแกกินปลาเล็ก
โอ้ ได้เคล็ดลับแล้ว <laughs> แบบนี้
กินเผื่อบ้างเด้อครับเป็นนิตยาครับเดี๋ยวกินเผื่อ
อืม
วันหลงปีใหม่ครับวันหลงปีใหม่
ถอดเครื่องแล้วครับบัตร
มา ฉลองบ่อปลาพ่อแบม ใกล้ๆกับบ้านผมเลย
ในสวนมันดอนเด้งเนาะเนาะ
อืม
นี่
นี่ครับ กำลังจะพูดมาแล้ว
นี่ครับมีคนมาเล่นไอ้ลอยกระทงครับเมื่อกี้นี่
ตัวมาโอบแล้วก็เผาครับ
แต่หม้อลอยครับนี่
ปลาช่อนเผาเกลือ
เด็กครับนี่
หมกโคลนครับหมกโคลน
มีแต่น้ำแหละครับ
เวลาปอก
ดูดขึ้นมา
เปลือกมันจะออกนะครับขาว
โอ้ มีประโยชน์ต่อครับ เดี๋ยวเขียดก็มาลงครับอีกสักน้อยครับแดดมันฮ้อนนะ
มัน มันหวีมาซ้อน
อย่าหนาวแล้วก็เขียดมาลงนะครับนี่ มาจับเขียดได้ครับกลางคืน
เมื่อวันก่อน ก็ลงบ่อหน้าบ้านมาครับแต่ไม่ค่อยมีปลาน้ำเยอะ
มันมีขี้ตม เตะมันไม่ลงเลย
เดี๋ยวสิเห็ด
เฮ้ยกัน
บ่อให้มัน
ตายหากก็ขึ้นเมื่อกี้
เป็นพื้นเดียวเลยครับนี่ ป่ามันจังหลายครับ
ว่าเธอเอา เพิ่งนี้ไปเฮ้อ เฮ้อลามเพิ่นนำเฮ้อ
ลงไปลึกๆเนาะ
อืม
เราว่าเอาไปไว้นะเธอทางรถเนี่ยเรายังเอารถมา
บ่ ออกไปไว้ในทางเนาะ มันเต็ม
เห็นไหมละเออ
อืมอืม
เนาะแม่เลย
มาล้างอยู่นี่ติ
เออ
คือบ่ไปล้างมองใส่พุ่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวผู้สะตัวนี้
โอ้เดี๋ยวนี้ก็ ไอ้เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆ
โอ้ ไงล่ะ
ค่อยเอา
มีแต่แห้งแล้ว ตะเกียบไม่มีแห้งแล้ว
น้ำก็หมดบ่อปลาก็หมดบ่อ
บ่ได้ยกเครื่องเลยกดเครื่องลงเลย
เดี๋ยวมาคุด
ทะลุเลยครับทะลุบ่อลงมา
ตัวนี้เด้เลิกอยู่บ่
บ่เลิกตัวนี้นะตื้นๆหนึ่ง บ่ได้เลิกได้ตัวนี้
จริงแล้วบ่ ตอบคลิปเลย
อืม ตัดแล้วเธอนึง
ว่า เออ
บ่ได้เลิกได้ตัวนี้นะ ว้าซะตัวนี้นะ
บ่เลิกเลย
เป้ลง สะตัวนี้ก็แห้งตัวนี้นะ
แค่เสีย
นี่ครับเลยอีกหนึ่งบ่อพ่อแฟนบอกว่าลุยบ่อนี้ต่อเลย
เอ๊ะถึง อืม
คุณพูดเล่นถ้าลุยบ่อนี้พรุ่งนี้อาจจะแห้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
นี่ อืม
บ่อนี้ลึก เอาบ้าไม้ฟักเลย
เสียมคุดเอา
อืม
เสียมคุดเอา
ก็มีตะโกน
มันเป็นคันนี่คุดลงคันนี้วางนี่ได้การ
ตัวก็มีตะโกนครับ
มาคุดลงนี่
ไลฟ์สดของผมนะเด้งออกครับ ไลฟ์ไม่ได้ไม่รู้เป็นไร
ลายของพ่อน้อง ลายไปก็ดับครับ
ดับหน้าจอดับเลย
หน้าจอดับ
ใส่เครื่องมันร้อนครับ
มาครับมามาน้องเทียงมามาจับปลาเลย มาจับปลากับพ่อน้องชมพู่
ค่าน้ำมัน
จับเก่งมากวันนี้ผมสู้ไม่ไหว
เพิ่งผมหมอตุ้ย
เหนื่อยครับขึ้นมาก่อน
ลูกเล่า
ช่วงแรกๆให้พ่อชมพู่
แต่น้ำมันนั้น
ลุยเลยครับ ผมก็ลงลุย
แม่ชมพู่ว่าล่ะ
แต่ไม่ไหวครับเหนื่อย
แม่เลยโย
เหมือนนะ
หาเราว่า
โคลนมันเยอะครับโคลนลึกถึงเอว
โทรคุยเดียวกับเขา กับกับเล่า หรือยังไง
โอเค